มาอีกแผลหนึ่งนะครับ ทีนี้ มาลุ้นเพชรนารายณ์นะครับ ขึ้นหัวเสาไฟฟ้าแล้วนะครับ รู้สึกจะไกลครับพี่น้องบังด้วย ดูสิครับจะปิดทริปนี้ได้ไหมต้นนกป่าห้าวมากเลยครับ ขึ้นหัวเสาไฟฟ้าแล้วนะครับ เพชรนารายณ์กำลังจัดนะครับ คูกันใหญ่แล้วครับพี่น้อง ลงมาเส้นล่างนะครับ ต้องจับภาพกีฬามันๆนะครับ ทริปนี้นะครับเป็นทริปพิสดารนะครับพี่น้อง ตัวนี้ คูไม่มีอะไรครับแต่ว่า เหนียวคูดีครับ ก็พอเลี้ยงครับตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง แหมช่างภาพเราวันนี้ทุ่มเทเลยนะครับ วันนั้นก็ตกคลองครับ จับตาดูให้ดีครับพี่น้อง เพื่อความประทับใจของแฟนๆนะครับก็ต้องเสียสละกันหน่อยครับผม เปลี่ยนเหลี่ยมอีกแล้วครับพี่น้องโอ้โหครับโอ้โหลงมาข้างล่างแล้วครับ ดูนะครับ นกต่อเพชรนารายณ์นะครับ ดูที่ครับจะจัดแต้มที่2ได้หรือเปล่าครับวันนี้ ลูกคาดก็ได้แต้มแล้วนะครับ1ตัวเหมือนกันนะครับ เสมอ 1-1 นะครับตอนนี้ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดมาทางพี่เด้อ ขึ้นไปแล้วครับพี่น้องโอ้โหครับ โอ้โหครับทีนี้ครับเอาแล้วครับ ช่างใจแล้วครับพี่น้อง ช่างใจแล้วครับ โดดไม่โดดโดดไม่โดด โดดไม่โดด โดดไม่โดด เอาแล้วครับ มาลุ้นกันครับ โดดไม่โดดโดดไม่โดด เอาละครับพี่น้องเอาละครับ ขยับขยับแล้วครับขยับแล้วครับขยับแล้วครับ ขยับหัวงอกงอกเลยครับ โอ้โหครับเปลี่ยนเหลี่ยมแล้วครับ เปลี่ยนเหลี่ยมเข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วครับ มาครับมาครับ เปลี่ยนเหลี่ยมแล้วครับ มาสายล่างแล้วครับ โอ้โหสายมันเยอะจังเลยพี่น้องโอ้โหสายไม่ว่างจริงๆเลยครับ โอ้โหเสาไม่ว่างครับเสานี้ สายระโยงระยางไปหมด เปลี่ยนเหลี่ยมลงมาข้างล่างแล้วครับพี่น้อง FC ท่านไหนนะครับอยากจะได้นกต่อนะครับ ก็มีบริการทุกระบบนะครับ วงนอกวงในนะครับเรามีให้บริการนะครับ3กุก2กุกริวตันริวเฟืองนะครับมีทุกกษัตริย์นะครับสำหรับนกต่อมีไว้บริการให้ท่านFC นะครับ ได้เอาไปต่อเอาไปสนุกกันนะครับผม แบ่งทุกตัวครับไม่มีกักนะครับ ดูสิครับทริปนี้ เพชรนารายณ์จะปิดบัญชีดำได้หรือเปล่าครับพี่น้อง ขออนุญาต ตัดวิดีโออีกสักนิดหนึ่งครับผมเพราะว่ามันรู้สึกจะเป็นละครชีวิตแล้วครับ